นี่อยากมาบอกไอ้พวกขับขับเฮาขับดาก มันเป็นอหย่างนักหนา เอ๊ะ นี่มันด่าคนอีสาน กูจะสอนคำอีสานมึง มือละคำ มือละคำ สองคำ คำแรก บักปอบ มึงเจอคำว่าบักปอบไหม ถ้าบักปอบนี่หมายถึงว่า บักฮาลงใส่มึง มึงมาเหยียดหยามคนอีสานนี่แหละ กูสอนแล้วแหละกูขี้คร้านสอนสอนไปมึงก็บ่จำ เว้าไปมึงก็บ่เข้าสมอง บ่เข้าหู คนอย่างมึงมึงนี่ สัตว์นรกบ่เกิด มึงยังมีความเป็นมนุษย์ไหม มาเหยียดหยาม เหยียบศักดิ์ศรีพวกกูแท้ กูไปเฮ็ดหยังให้มึง กูไป เอา ขี้ปลาใส่หัวมึงติ ฮะ จิตใจมันทำหน่วยอะไรมึงมาเป็นมนุษย์แล้ว มาด่าคน คือกัน มึงมาเป็นมนุษย์ มึงเป็นสัตว์เดรัจฉาน คันคนคันเป็นสัตว์ประเสริฐน่ะ คน มีความรู้มีการศึกษา จะจะสรรหาคำไหนมาด่าพวกมึงแล้วมึงอย่ามาดูถูกคนอีสานอย่างพวกกูอีก มึงจำไว้ ฝากถึงคนที่ด่าในกับขับเฮา มึงอย่าไปเหยียบยานคนอีสานอีก เมื่อพวกกูเจอคนตีนเนี่ยมันนี่ คนตีนที่เอา ตำปากแหกเด้ มึงจำไว้ จากลูกอีสาน มันไม่เคยย้อนไปดอก คนนึงมึงนี่มึงใจมึงไปโหนกระแสกับพี่นุ่มกรรชัยเลย ฮะ ถ้ามึงไปมึงบอกกูว่ากูจะได้ไปนำ กูจะถาม คนอีสานไปเฮ็ดหยังให้มึงเก็บซ้ำน้ำใจปะนี่ฮะ ฮะ มึงมึงอย่ามาเฮ็ดนิสัยหมาๆอย่างนี้ พวกกูก็มีจิตใจ กูก็เป็นคนมนุษย์ ทำมาหากิน ไม่ได้ไป หาเรื่องหาราวกับพวกมึง ฮะ ฝากไว้เท่านี้ละมึงเจอกู นะ คนอีสานเขามีน้ำน้ำจิตน้ำใจ ไปไหนเขาก็มีน้ำจิตน้ำใจ เออ เนี่ยมาเว่ามามาอย่างนี้ เนี่ยสุดตีน เนี่ยสนุงปากเว่าอย่างนั้น คิดถึงพ่อคิดถึงแม่เนี่ยที่เขาจะเลี้ยงไงไม่ได้ ปากกัดกินตีนที นะ มึงไปคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่มึงเนี่ย มึงคิดแน่ว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงมายากปานใด นะ มึงอย่ามาหยาบ หยามศักดิ์ศรี คนอีสานยังมากูอีก มึงจำไว้ กูละคนหนึ่งบ่ให้อภัยมึงหรอก นะ อย่า ฝากพี่หนุ่มกรรชัยนะครับ เอาตัวมาออกโหนกระแสเลยอยากเบิ่งหนังหนามนี่เป็นยังไงวะ มันเป็นคนบ่ มันเป็นสัตว์อิหยัง ขุดมาจากนรกใด มึงจังมากล่าวว่าคนอีสาน